ลาบซี้นลาบเนื้อก็กินมาแล้ว วันนี้มา <laughs> ลาบจุ้งพี่น้องนี่ <laughs> ตำกินแล้วจุ้งเนี่ย เบิ่งลาบลงเบิ่งไปเลย กินฮอดลาบจุ้งมาเลยครับพี่น้องวันนี้มา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับ มา มื้อนี้หนุ่มภูไทละพามากิน มา มื้อนี้ลาบซี้นลาบเนื้อก็กินมาแล้ว วันนี้มา <laughs> ลาบจุ้งพี่น้องนี่ <laughs> ตำกินแล้วจุ้งเนี่ย เบิ่งลาบลงเบิ่งไปเลย กินฮอดลาบจุ้งมาเลยครับพี่น้องวันนี้มา โอ้ ผักกับผักแกล้มครับพี่น้อง มะเขือน้อยครับ กระเทียม กระเทียมโทนพี่น้องนี่ กระเทียมโทนกินแล้วนี่คึกแน่ เห็นบ่ ลูกน้องมาแล้ว เขาเอาขึ้นมาลาบอยู่พี่ ฮ้องมาโลดเนี่ย เพราะมันมากินได้ยินเสียงฮ้องโลดเลย โอ้ ได้การ เอกลักษณ์ในการ คือเก่า มะระคือเก่าพี่น้อง ขมๆ แซ่บๆ คือเก่าครับ มะระกะกรอบๆ ผักหอม แตง ถั่ว โอ้ ยอหลายใหญ่ห้างเนาะ กินกับคือเก่า ข้าวเหนียวใหม่ครับ ฮ้อนๆ ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่ หอมๆ ข้าวเหนียวใหม่ก็ได้ ข้าวเหนียวใหม่ก็ใหม่ ใหม่หลายเดือนละ <laughs> เอา จ้ำจักบาทซะก่อน จ้ำปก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  แซ่บๆ ไก่ ลาบจุ้ง จุก จุ้งก็ง่ายลาบ กินกับกระเทียม กระเทียม ก็เทียมโพน เทียมโพนกินแล้วเนี่ยคึก เทียมโพน กินสบายคึก คนทำเยอะคึกเมื่อ ลาบจุ้ง แม่นลาบแบบ คืออัน ปักแบบนั้นได้พี่น้องเอ้ย ลาบ คือบ่ให้ลาบ ลาบเป็นตัวไม่รู้ <laughs> ลาบเป็นตัว ร่มเย็นฮะ เวลาหนาวมาคราวเดียวพี่น้อง หนาวมาอีกแล้ว อันเพื่อหนาวก็รักษาสุขภาพไปเด้อ ทางหนุ่มไทยจะหนาวแล้ว รู้สึกว่ามันหนาว เช้ามาหนาว มะเขือก็มีการงามครับ มะเขือ มะเขือน้อย แบ่งไก่กินนำ น้ำไม่ได้ ลาบมันมีน้ำมันเลยแคนๆ หน่อย แซ่บเก่า ลืมลูกโดด ลืมลูกโดด แล้วมันพูดยกเคาะแล้วได้ยินเสียงด้วย แล้วก็ลงไปพูดแต่ท้องพูดอยู่ไง มันก็อาหารแซ่บกว่าเก่า มันเป็นยาพี่น้อง เอาละ ถ้ากินได้ก็ดี เสียงนกเสียงกามาเมื่อส่วน โอ้ กามา กานี่มักกินไข่พี่น้อง ไก่ไข่ไว้แต่กามันกินเมิด มาเพื่อคลิป เนื้อมันก็หวานๆ นุ่มๆ คือเก่า เพื่อกระเทียมโพน มาหันจะแค่นิดหน่อย ไม่ได้น้ำแล้วกัน น่ากินง่าย ไม่น้ำหน่อย ถ้ามันไม่น้ำมันกินยาก กินแค่นิดหน่อย ก็แซ่บคือเก่า เพราะมันเป็นลาบ ก็เลี้ยงเฮา เลี้ยงเฮาครับ โอ้ ลูกโดดซอยซะนี่ละ น้ำตาลเห็นคน ลาบจุ้งตัวบักใหญ่เป็นไง เปิดกระโห จุ้งเต้นก็ตำกินแล้ว จุ้งแช่น้ำปลากินแล้ว บัดนี้เอาจุ้งมาลาบ บัดนี้จุ้งมาลาบ ไว้คือกระโหไป แกงรอดแคลด จักเดือน จักเข้าห้องมะเขือเพื่อคำนี้นะ มะเขือน้อย หมดละพี่น้องเอ้ย เหลือแต่โหมัน ฮะ หมดแล้วก็เอาซ้ำเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็กินเบิ่งครับนี่ละ จับๆ ไปก่อน พอดีสมมาพาควร ทำนี่กัน ผมอยากกินน้ำคือเก่าพี่น้อง น้ำอ้อยคือเก่า <laughs> หวานๆ คือเก่า กินเผ็ดแล้วก็แก้หวาน เขามีเผ็ดมาด้วยหรอมื้อนี้ แซ่บๆ หวานๆ คือเก่าพี่น้องเอ้ย เอ้า หนุ่มผู้ไทก็ขอฝากไปลุอยู่บ้านเป็นว่านอยู่สวนคือเก่าครับพี่น้องครับ เบิ่งแยงหนุ่มผู้ไทนะครับเด้อ เบิ่งคลิปหนุ่มผู้ไทแล้วก็ เบิ่งคลิปหนุ่มผู้ไทจบแล้วก็ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ สุขกับหังครับ ร่ำรวยร่ำรวยสู่คู่สู่คนครับ หนุ่มผู้ไทกล่าวคำว่าสวัสดีครับ